สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับผมอาจารย์ออสตากศิลาครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของวันจันทร์ที่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับ ก็มาชมดาวเด่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับของวันจันทร์นี้นะครับ ผมก็จะใช้หลักของวิชาของผมนะครับมาวิเคราะห์เจาะดาวเด่นให้กับท่านนะครับดาวดวงแรกของผมนะครับ เป็นดาวอังคารสามครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตรนะครับและยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นอีกดวงหนึ่งนะครับของผมนะครับดวงที่สองให้ดาวพฤหัสห้านะครับ เด่นตระหง่านนะครับวันนี้ดาวพฤหัสนะครับ มาตรฐานดาวเป็นนิดนะครับและยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นดวงที่สามผมให้ดาวพระเกตเก้านะครับ พระเกตเก้านะครับมาตรฐานดาวนะครับ เขาได้วรโคระวางและยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นดวงที่สี่นะครับ ผมให้ดาวพระราหูนะครับ พระราหูแปดนะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นนิดนะครับและยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นดวงที่ห้านะครับผมให้ดาวศุกร์หกครับมาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็น เทวีโชคนะครับและยังได้ตำแหน่ง ระวางปู่เอกด้วยนะครับ ก็มาชมดาวเด่นดวงที่หกดวงสุดท้ายของผมนะครับ ผมให้ดาว ดาวเสาร์เจ็ดนะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตรครับก็ครบแล้วครับเลขของผมในวันนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถนำเลขของผมไปใช้ได้ทั้งวันนะครับ ไปสลับตำแหน่งสองตัวสามตัว ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนำตัวเลขผมไปใช้นะครับ ใช้ได้นะครับ ถึงเลยนะครับตั้งแต่ ฮานอยนะครับ ประเทศลาวนะครับ ช่วงสองทุ่มนะครับ ผมก็จะมาจับดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ผมชอบนะครับดาวอังคารสามครับ ก็เอาสามมาจับนะครับสามห้านะครับสามเก้า สามแปด สามหก สามเจ็ดนะครับ และอีกดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับดาวพฤหัสห้านะครับก็เอาห้ามาจับนะครับ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าหก ห้าเจ็ดครับ และอีกดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ดาวพระเกตนะครับพระเกตเก้านะครับ ก็เอาเก้ามาจับนะครับเก้าแปด เก้าหก เก้าเจ็ดครับ ก็ครบแล้วนะครับส่วนท่านผู้ชมชอบเลขเลขของผมที่เหลือส่วนที่เหลือก็สามารถนำไปจับเพิ่มได้นะครับ ตัววิ่งตัวลูดของวันที่วันจันทร์นี้นะครับสิบห้านี้นะครับ ผมจะมาให้อีกสองตัวนะครับ ผมชอบนะครับดาวอังคารนะครับสามและดาวพฤหัสห้านะครับสองดวงนี้เป็นดาววิ่งลูดของวันจันทร์นี้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับเลขของผมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภกันมีค่ากับข้าวกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาฝากช่อง ทาง YouTube ของผมอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่อง เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่จะสนใจเข้า ร่วมกลุ่มฟรีของผมนะครับก็เชิญได้นะครับ ก็เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่และอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับก็ศูนย์ แปด หกครับ สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดนะครับ ก็ทักมาแล้วผมก็จะเชิญท่านเข้ากลุ่มฟรีของผมนะครับ ผมก็จะมีแนวทางวางตัวเลขให้กับท่านทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้ครับก็ขอให้ผู้ชม โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ